เลขไม่มาเหนือไม่มาใต้เนาะนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยนะครับ ก็คือไม่มาบนแล้วก็ไม่มาล่างเลยนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะทุกคนครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
คำเตือน เนื้อหาต่อจากนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อใช้ประกอบในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย ทางรายการไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเลือกเสี่ยงโชคอย่างมีสติ เท่าที่กำลังทรัพย์ของท่านไหว ไม่เดือดร้อนตนเองและครอบครัวขอให้ทุกท่านโชคดี
แดดแรงมลภาวะหนัก สิวขึ้น ฝ้ากระ จุดด่างดำมาไม่พัก ทั้งที่เราทากันแดดทาครีมบำรุงแล้ว แต่ทำไมผิวยังพัง ต้องนี่เลยกันแดดพนาลาครบจบในหลอดเดียว กันแดดที่ไม่มันไม่อุดตัน และดูแลผิวไปพร้อมกัน มีให้เลือกถึง 2 สูตร แบบแรกคือ กันแดดไฮบริดหลอดสีขาว เนื้อบางเบา ไม่ผสมรองพื้น ตัวนี้วัยรุ่นชอบกันเยอะมาก บอกลาปัญหาสิวผิวแพ้ง่าย ทาแล้วสบายหน้าไม่เหนียวไม่เยิ้ม คัดสรรสารสกัดคุณภาพจากป่าอเมซอน Dragon Blood ช่วยลดรอยแดง ลดอาการอักเสบ ฟื้นฟูผิว ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสารสกัดสูตรไฮบริดจากญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่าย บางเบาซึมไวไม่วอก แล้วก็ยังมี marine glycogen จากทะเลโซนเมอร์ติเมลเนียนประเทศสเปน ที่มีความเข้มข้นสูง โดยเน้นปกป้องผิวจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและแสงสีฟ้า เหมาะกับคนที่ไม่อยากแต่งหน้าเยอะ แต่ยังอยากผิวสวยและปกป้องอย่างเต็มที่ ส่วนอีกแบบคือกันแดด BB หลอดสีแดง เนียนเหมือนลงรองพื้นนิด ๆ ตัวนี้ดาราไลฟ์ขายกันเยอะมาก เพราะทาปุ๊บหน้าดูผ่อง คุมมันดีปกปิดรอยสิวจุดด่างดำด้วยมัลติวิตามินคอลลาเจน ฟื้นฟูผิวจากแดดด้วยแอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายสีแดงใต้ท้องทะเลลึกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง จากทะเลแอตแลนติกเหนือ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส สุขภาพดีดูอ่อนเยาว์ไม่ต้องลงรองพื้นหลายชั้น เหมาะสำหรับใครที่เจอปัญหารอยสิว ฝ้ากระหน้าหมอง หรือวันที่ต้องรีบแต่ยังอยากดูหน้าสดใส ปกป้องครบทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าและฝุ่น PM 2.5 ปลอดภัยเหมาะกับผิวคนไทย ลองเลือกแบบที่ใช่สำหรับผิวคุณ และคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงติดใจกันแดดพนาลา สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0801422452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกมือทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เลขที่ไม่มานะครับ เลขที่ไม่มางวดที่แล้วทุกคนครับ ผ่านฉลุยไหมเอ่ย นะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ฝันนะ เมื่อคืนนี้ผมฝันทุกคนครับ2 วันนี้ผมฝันดีมากเลย แล้วผมฝันวันนี้วันโกนด้วยนะครับ งวดนี้ผมเด่นที่2กับ3นะครับ ก็2กับ3นะครับ ก็ยังคิดว่ามาให้ทุกคนเห็นแน่นอนอย่างน้อย1ตัว นะครับ แต่ไม่รู้นะว่าจะไปหลักร้อยหรือจะไปบนหรือจะไปล่างนะครับ ทุกคนครับ แต่คิดว่า น่าจะมาให้เห็น1ตัว แต่ถามว่าไอ้2กับ3เนี่ยมันเป็นจุด มันเป็นเลขที่เด่นสำหรับผมไหม มันยังไม่ใช่เป็นเลขที่เด่นสำหรับผมนะครับ แต่ผมเอาไว้แบบหลอกล่ออาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับ ที่ชอบมาก๊อปเลขผม งวดที่แล้วผ่านบนล่างค่ะโอเคนะครับ งวดที่แล้วผ่านไหม หลายคนรอนะทุกคนครับ หลายคนรอ นะครับ เลขไม่มาเหนือไม่มาใต้นะครับ หลายคนรอนะครับนะเพราะว่าโอ้ทุกคนครับผ่านบ่อยมากนะครับ แล้วเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลค่อนข้างจะดีนะครับ ในการเลขที่ไม่มาเหนือไม่มาใต้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เลขไม่มาเหนือไม่มาใต้เนาะนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยนะครับ ก็คือไม่มาบนแล้วก็ไม่มาล่างเลยนะครับ เหนือก็คือบนนะครับ ใต้ก็คือล่าง ผมจะบอกกับสมาชิกอย่างนี้อีกครั้งนะครับว่าใน กองฉลากทุกคนครับ ไม่มีเลขที่ไม่มาครับ มาได้ทุกตัวทุกคนครับ แต่เราให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทุกคนนะครับ สมาชิกถ้าชอบเด่นนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาด่าผมนะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนครับ อ่ะทุกคนครับ พิมพ์คำว่าเลขไม่มาใต้ครับนะเลขที่ไม่มาร่างงวดที่แล้วนะครับ ก็ผ่านฉลุย นะครับ ผ่านฉลุยครับ ผมให้มาเนี่ย ประมาณ9งวดแล้วนะครับ ไม่มาเหนือไม่มาใต้เนี่ย ก็คือไม่มาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ มีหลุดงวดหนึ่งก็คืองวด1661นะครับ ก็9งวดหลุดงวดหนึ่งนะครับ ก็เป็นสถิติค่อนข้างจะดีนะครับนะอย่างที่บอกทุกคนครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาได้ทุกตัว นะครับ เลขที่ไม่มาใต้นะครับ ก็คือไม่มาร่างครับ ตัวแรกเลยทุกคนครับ11ครับ11ทุกคนครับ11ไม่มาล่างนะครับ ถ้า11มานะครับ ก็คือมาบนครับทุกคน แต่ถามว่าถ้าเด่นชนดับทุกคนครับ ให้เลือกเด่นนะครับ11ครับ นะครับ11ครับ ต่อไปครับ20ครับ นะครับ20แล้วก็02ครับ อันนี้ไม่มานะทุกคนครับ นะครับต่อไปครับ3993ครับ3993ทุกคนครับไม่มาใต้นะครับแต่อาจขึ้นบนนะครับ นะครับ3993นะครับ ถ้าใครเด่นนะครับก็ซื้อเด่นไปนะครับทุกคนครับ3993นะครับไม่มาร่างครับอาจจะขึ้นบนครับ ต่อไปครับ4884ครับอันนี้ไม่มาล่าง นะครับ4884ครับอันนี้ไม่มาล่างครับ ผมบอกกับสมาชิกนะครับงวดนี้ถ้าเรามีบุญวาสนาด้วยกัน ขอให้มา3ตัวตรงอีกถามว่าผมคาดหวังไหม ผมไม่คาดหวัง ว่าจะมา3ตัวตรง นะครับแต่ผมก็คาดหวัง <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมถามว่ามั่นใจไหมงวดนี้ว่าเลขจะมามั่นใจนะครับเพราะว่า ฝันว่าตัวเองโดนยิงต่อไปครับ4884นะครับต่อไปครับ57ครับ57แล้วก็75อันนี้เลขที่ไม่มานะทุกคนครับ ไม่ใช่พอแบบ ว่าพอเลขหวยออกเสร็จปุ๊บอาจารย์คะ ทำไมไม่เห็นมาเลยคะเลขที่ไม่มานะครับทุกคนครับไม่ใช่เลขที่มา นะครับต่อไปครับ66ครับ นะครับ66ครับ ห่างสุดท้ายทุกคนครับงวดนี้ไม่มาเบิ้ลนะครับ66แล้วก็11นะครับนะอ่ะทุกคนครับต่อไปครับ เลขที่ไม่มาบนครับเลขที่ไม่มาเหนือครับนะครับเลขที่ไม่มาเหนือทุกคนครับเลขที่ไม่มาเหนืออ่ะเลขที่ไม่มาเหนือตัวแรกคือ <laughs> เลขที่ไม่มาเหนือตัวแรกได้แก่ ผมบอกแล้วทุกคนครับมันดังนักใช่ไหม85ครับ85 985ไม่มาแน่นอน นะครับ985ไม่มาแน่นอนครับวชิรศักดิ์ดับ85บนเลยครับ แน่ ต่อไป98ครับ98ครับทุกคน98นะครับถ้ามันจะมามันก็มา89ครับ นะครับ98ครับ หรือมันอาจจะลงล่างก็ได้นะทุกคนครับ งวดที่แล้วผมดับ8998ล่างนะทุกคนครับไม่มาจริงๆเลยนะเนี่ย98ครับ ต่อไปครับ01ครับ ถ้ามาก็มา10นะทุกคน 01ครับ ต่อไปครับ14ครับ14วาเลนไทน์ไม่มาบนครับทุกคนครับถ้า14มาก็มาล่างนะทุกคน นะครับแต่วาเลนไทน์มันไม่เคยออกเลยเนี่ย นะครับ14ครับ ผมถึงบอกว่าถ้าสมาชิกอยากได้เลขน้อยอ่ะสมาชิกเข้าวันนี้เลยครับ นะครับถ้าสมาชิกอยากได้น้อยนะสมาชิกต้องเข้าวันนี้เลย ถ้ามาสมาชิกเข้าวันพรุ่งนี้ เลขมันจะโผล่มาอีกหน่อยนึง นะครับแต่มันจะเป็นเลขเน้นแหละทุกคนครับมาอีกนิดนึงครับ ต่อไปครับ27ครับ แต่ถ้าผมแนะนำอ่ะผมก็อยากให้สมาชิกเข้าวันนี้ครับ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อยากให้เลขเหมือนกันทุกคนครับแต่ทุกคนต้องเข้าใจระบบ ของโซเชียลนะครับทุกคนครับระบบของโซเชียลเนี่ยมันอยู่ได้แค่3วันครับทุกคน พอได้อยู่3วันเนี่ยทุกคนครับ เลขมันต้องเปลี่ยนครับ ถ้าเลขไม่เปลี่ยน AI มันจับ ต่อไปครับทุกคน30ครับ30ถ้ามาก็มา03นะจ๊ะ โอเคไหม นะครับ30ครับถ้ามาก็มา03นะครับต่อไปครับ43ครับ43 43ครับถ้ามาก็มา34นะครับทุกคน อันนี้เลขที่ไม่มานะทุกคนครับไม่ใช่เลขที่มานะครับต่อไปครับทุกคน นะครับ72ครับ72ครับก็คือ7227ทุกคนครับไม่มาเหนือครับถ้ามาก็ลงใต้ได้เลยครับตัวเก่าไม่มาครับ ต่อไปครับทุกคนนะครับจะหมดแล้วนะครับสมาชิกเบื่อผมแล้วใช่ไหม นะครับ69ครับ69ทุกคนต่อไปครับ ตัวสุดท้ายคือ56ครับ ถ้ามาก็มา65นะทุกคนครับ56ครับ ถ้ามาก็มา65ครับทุกคน ทุกคนครับ เลขที่ไม่มาบนนะครับผมทวนให้หนึ่งรอบนะครับถึงว่าทวนให้หน่อย8 5 9 8 0 1 1 4 2 7 7 2 3 0 4 3 5 6แล้วก็69ครับตรงกันไหมครับ ถ้าใครตรงพิมพ์ตรงให้ผมหน่อยครับโอเคประมาณนั้น
สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0142 2452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ